ฟังอีกมุม เมียน้อย ไม่รู้ผัวไม่หย่าเมียหลวงร่ำไห้ขอโทษหลังจากนี้ขอเลี้ยงลูกคนเดียว ด้านสามีปล่อยโฮ เมียน้อยเผยเป็นวิศวกรไม่รู้มาก่อนผัวยังไม่หย่าเมียหลวง ตอนแรกแค่รู้สึกดีประทับใจฝ่ายชาย แต่ตัวเองมีแฟนอยู่แล้วช็อกรู้พร้อมกับคนทั้งประเทศยันไม่ได้ขู่ฆ่าร่ำไห้ขอโทษ หลังจากนี้ขอเลี้ยงลูกคนเดียวด้านผัวปล่อยโฮขอโทษสองเมียรับผิดเห็นแก่ตัว กรณีเมียหลวงไลฟ์สดโชว์ทะเบียนสมรสแต่งกับสามีได้2 ปีแต่สามีไปแต่งเมียน้อยแถมถูกขู่ฆ่า จะเผานั่งยางเมียหลวงลั่นอยากจบให้จ่ายเงินมาแล้วเอาตัวสามีไป รายการถามสุดซอยทุกวันเสาร์กับอาทิตย์ออกอากาศเวลา 10.00 ถึง 10.50 น.ทางช่องเนชั่นช่อง 22 ดำเนินรายการโดยเอิร์กพรหมพรยุวเวศและณภัทรธีรดิษฐากุลวันนี้ 6 มีนาคม 2564 ได้เปิดใจสัมภาษณ์ เมย์ภรรยาคนใหม่ที่ถูกตีตราเป็นเมียน้อยมาพร้อมทนายไพศาล เรืองฤทธิ์เพื่อพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าว สภาพจิตใจโอเค เมย์ค่ะ ที่ไม่โอเคเพราะอะไร เมย์ตามที่เห็นตื่นมาก็ช็อกเลยกระแสสังคมค่อนข้างเยอะค่ะ ไปเจอคุณชาญ นามสมมุติ ได้ยังไง เมย์ประมาณสิงหาคมปี 62 เมย์ได้ไปตรวจสอบงานที่บริษัทเขาและได้ดูแลโปรเจกต์ หลังจากนั้นมามีการพูดคุยกันโดยตลอดเจอในที่ทำงานของผู้ชายเขาทำงานเป็นผู้จัดการเมย์เป็นวิศวกรค่ะ เจอแล้วเขาปิ๊งเรา เมย์ตอนนั้นไม่ได้ปิ๊งอะไรกันเราพูดกันเรื่องงานกันมาโดยตลอดพอคุยกันเขาก็จะเป็นคนมีความรู้เยอะ เราก็มีปัญหาสุขภาพด้วยเขาก็แนะนำเรื่องยาก็คุยกันมาเรื่อยๆ เขาจีบเราเหรอเมย์ตอนแรกไม่ได้จีบคุยดีคุยสุภาพตอนนั้นเมย์มีแฟนคบกันมา 4-5 ปีแฟนไม่ได้หึงหวง แล้วยังไงถึงมาคบกัน เมย์พอหลังจากที่ได้เจอกันที่บริษัทคุยเรื่องงานกันตลอดมีไปกินข้าวและคุยกันตลอดเพราะงานเขามีปัญหา เมย์เป็นคนดูแลโปรเจกต์ก็จะ complain ไปว่ามีปัญหาจุดนี้นี้พอคุยเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเขามาจีบเรา ตอนนั้นไม่กังวลเหรอเราก็มีแฟนไม่กลัวแฟนเข้าใจผิดเหรอ เมย์ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่แค่รู้สึกดีๆว่าพี่คนนี้เขาเก่งให้คำแนะนำเราดี แค่มีความประทับใจ บอกเขาไหมเรามีแฟนแล้วเมย์เขาไม่ได้ถามเราเลยไม่ได้ตอบอะไรไป แล้วเราถามเขากลับไหมเขามีแฟนหรือยังเมย์ไม่ได้ถามค่ะไม่ได้ละราบละล้วงเรื่องส่วนตัวทราบไหมเขามีครอบครัวเมย์พอคุยกันไปสักพักกินข้าวกันหลังจากนั้นมีผู้หญิงมาทักในแชทเฟซบุ๊กเพราะหนูโพสต์ลงไอจี โพสต์รูปไอศกรีมแล้วอาจติดเสื้อพี่เขา ตอนนั้นตั้งใจให้เห็นไหมว่าไปกินกับคนนี้ เมย์ไม่มีเจตนาให้โดนเสื้อเราโพสต์แค่ไอติมเฉยๆไม่ได้เจตนาให้ติดเสื้อเขาพอเขาทักมาเมย์ก็ตกใจ ไม่รู้จะยังไงก็ปฏิเสธไปเมจำคำพูดทั้งหมดไม่ได้ประมาณว่าเขาเป็นแฟนนะหนูก็ตกใจ เลยตอบบ่ายเบี่ยงและปฏิเสธไปเหมือนว่าไม่ใช่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าตกใจจริงๆไม่เคยมีประเด็นแบบนี้ เล่าให้ผู้ชายฟังไหม เมเล่าว่าแฟนพี่ทักหนูอย่างนี้นะเข้าใจผิดนะพี่ไปเคลียร์หน่อยเขาก็โอเคเดี๋ยวไปคุยให้ ส่วนแฟนหนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เพราะเขาค่อนข้างไว้ใจเขารู้ว่าหนูคุยกับซัพพลายเออร์หลายท่านมาก แต่เขาไม่เคยสอบถามอะไรเยอะเขาไม่ได้ว่าอะไรไม่เคยสอบถามว่าคุณคุยกับใครไม่มี หลังบอกคุณชาญว่ามีผู้หญิงมาแสดงตัวคุณชาญว่ายังไง เมพี่ผู้หญิงก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับหนูนะคะ เห็นว่าคุณอมรรัตน์บอกติดต่อมาหาคุณเมย์เขาบอกว่าเขามีทะเบียนสมรส เมย์หนูเห็นใน Facebook ใน IG เขาก็มีค่ะเขาโพสต์ของเขาอยู่แล้ว พอเราเริ่มรู้ว่าเป็นการแสดงอาการว่าเมียเขาไม่พอใจมีการพูดคุยกับเราโดยตรง ทำไมไม่ระวังตัวที่จะเลิกหรือห่าง เมย์ก็ต้องตอบตรงๆว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ระวังตัวด้วยความที่หนูมีความประทับใจในตัวพี่เขา เราดีลงานกันตลอดเราก็รู้สึกชอบแล้วฝ่ายชายพูดจาให้ความหวังไหม เมย์เขาไม่ได้พูดประเด็นนั้นแต่หนูรู้ว่าเขากำลังจีบหนูอยู่ หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งก็บอกเขาว่าไม่ต้องมาวุ่นวายพี่เขาก็ซึมๆเขาก็ไม่มีพฤติกรรมเชิงชู้สาว แต่เราก็มีการคุยงานกันโดยตลอดตอนนั้นหนูไม่ได้เลิกกับแฟนหนูเลิกกลางปี สิงหาคมปี 62 คุยมาเรื่อยๆจนมาเลิกกับแฟนกลางปี 63 เมมิถุนายนถึงกรกฎาที่เลิกกับแฟน สิงหาคมผู้ชายกลับไปหาคุณอมรรัตน์และมีการลงรูปกัน คุณเมทักแชทไปทางคุณอมรรัตน์ว่าช่วยมาเอาเขาออกไปด้วยไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปไม่ต้องมาพร่ำบอกว่ารัก ไม่ต้องร้องไห้กลับมาอีก31สิงหาคมเมหลังหนูเลิกกับแฟนเขาก็เริ่มมีอาการมาจีบซ้ำแล้วหนูรู้สึกไม่โอเคต้องตัดบริบทเขาออกไป หนูคุยกับเขาแล้วเขาดูซึมๆบอกรักส่งไปช่วงเขาลงรูปคู่กันเพราะอะไรคำพูดค่อนข้างแรง เมตอนนั้นหนูโมโหมากเพราะเขาไม่หยุดต้องพูดเพื่อให้พี่คนนี้มาดึงผู้ชายไป เลิกกับแฟนเราตอนเดือนกรกฎาคมสาเหตุที่เลิกเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า เมไม่เกี่ยวค่ะเราจบกันด้วยดีมีเรื่องบางอย่างไม่ลงตัวไม่ลงรอย เลยคุยกันว่าขอหยุดความสัมพันธ์แค่นี้ไหมเขาไม่เคยถามหรือเห็นเราไปกินไอศกรีม เมไม่เคยถามค่ะไม่เคยเจอหน้ากัน เขารู้ไหมผู้ชายคนนี้มาตอแยเราเมไม่ทราบค่ะเพราะเราไม่ได้บอกค่ะในใจคิดจะไปคบพี่ชาญหรือเปล่าเมตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะหลังจากที่มีข้อความอะไรเหล่านี้ผ่านมาเกือบเดือนกันยายน เขาก็เข้ามาคุยกับหนูอีกครั้งบอกว่าเลิกกับเขาแล้วเคลียร์หมดแล้ว เชื่อไหม เม ตอนนั้นหนูเชื่อเขาค่ะ หลังส่งข้อความไปหาคุณอมรรัตน์ช่วงสิงหาคมที่เอส่งไปหลัง 31 สิงหาคมก่อนเขามาบอกว่าเขาเลิก คุณยังคุยกับคุณชาญแหม เม ตอนนั้นห่างกันค่ะมีคุยแค่เรื่องงานอย่างเดียวหลังจากที่มีประเด็นหนูไม่อยากจะวุ่นวายค่ะ หลังกันยายนเขาบอกเลิกภรรยาเราตัดสินใจคบกับเขาเลยเหรอ เม บอกตรงๆว่าตอนนั้นหนูมีความรู้สึกดีๆกับเขาเขามาขอโอกาสเขาบอกว่าเคลียร์กับทางโน้นเรียบร้อยแล้ว จบหมดแล้วมาขอโอกาสอีกครั้งเขาก็ทราบว่าหนูเลิกกับแฟนแล้ว เพราะหนูบอกเขา ขอโอกาสนี่หลังจากที่หนูส่งข้อความไปหาพี่ผู้หญิงผ่านมาไม่ถึงเดือน เขาก็มาบอกว่าเขาเคลียร์กับทางโน้นเรียบร้อยแล้ว ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งด้วยความที่หนูรู้สึกดีๆกับเขา หนูเลยโอเคให้โอกาสเปิดใจ ไม่คิดจะถามทางคุณอมรรัตน์หน่อยเหรอ มี ไม่ค่ะไม่อยากจะวุ่นวายเรื่องอดีตอะไรของเขา เพราะเขาก็มีอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างกระทบจิตใจเขา คุณมั่นใจได้ยังไงว่าเขาเลิกกับภรรยาคนแรกแล้วจริงๆ มี หลังหนูเลิกให้โอกาสเขาเราก็คบกันเป็นแฟนกันยายนปี 63 และมาอยู่ด้วยกันผู้ชายย้ายมาอยู่กับหนู ระหว่างมาอยู่กับหนูไม่มีพฤติกรรมใดๆเกี่ยวกับผู้หญิงอื่นเลยรวมถึงพี่ผู้หญิงด้วย แล้วเรื่องมาแตกยังไง มี หลังจากคบกันมาหนูก็วางแผนว่าหนูมีความฝันอยากมีครอบครัวอยากมีลูกก็บอกว่าหนูอยากมีน้อง เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูก็ไปหาหมอช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคมพบว่าหนูตั้งครรภ์ได้ 4-5 สัปดาห์ เขาเลยไปคุยกับผู้ใหญ่ฝ่ายเราว่าจะแต่งงานกันได้ฤกษ์มา 14 มีนาคม ไม่คิดไปเจอพ่อแม่ฝ่ายชายเหรอ มี ช่วงนั้นเป็นช่วงธันวาคมเป็นช่วงโควิดเราไม่สามารถไปบ้านเขาได้เพราะชลบุรีเป็นพื้นที่สีแดงค่ะ รู้จักญาติพี่น้องเขาค่ะแต่ไม่เคยลงลึกกับคุณแม่คุณชาญชอบฝากหนูโอนเงินไปให้คุณแม่ หนูก็บอกว่าหนูชื่อเมย์แม่เขาทราบไหมเราท้อง เมย์หนูไม่ได้เป็นคนบอกคุณชาญเป็นคนบอกแม่ค่ะ แม่เขาไม่ตกใจเหรอ เมย์เขาคุยกับลูกเขาค่ะไม่ได้ลง detail กับหนูหนูไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาเยอะ เพราะก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นกับพี่เขาหนูไม่ได้คุยอะไรมากค่ะไม่ได้คุยว่าพี่เขามีใคร ไม่ได้ถามอะไรเรื่องนี้ คุณอมรรัตน์รู้ไหมว่าเราท้อง เมย์หนูไม่ทราบข้อนี้ค่ะหนูไม่เคยติดต่อเขาหลังทัก message ไปครั้งสุดท้าย เพราะเขาเองก็ไม่ได้ติดต่อ ก็คิดว่าเขาคงเลิกกันจริงๆค่ะ แม่ฝ่ายชายก็รู้ว่าลูกชายตัวเองมีคุณและไม่ได้เลิกกับภรรยาคนแรก มีอันนี้หนูไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่เขารู้ว่ามีหนู คุณชาญอยู่ในสายสรุปวันที่ตกลงคบคุณเมย์คุณชาญไปบอกคุณเมย์ว่าเลิกภรรยาเรียบร้อยแล้วจริงไหม ชาญ จริงครับขอหย่าขอเลิกไปแล้วเขารับรู้ว่าขอเลิกขอหย่า เขาตอบยังไง ชาญ ตอนแรกเขาบอกไม่อยากให้ใช้ชีวิตแยกกันอยู่หลังจากนั้นก็มาบอกเมย์ว่าเลิกกับเขาแล้วครับ แยกกันอยู่แล้วคุณอยู่ทางนี้คุณได้ติดต่อคุณอมรรัตน์อีกไหม ชาญ ไม่เลยครับเขาไม่ได้เรียกกลับบ้านมีโทรคุยกันอีกทีช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีนี้ คืออยากขอหย่าอีกครั้งเพราะผมสามารถเดินทางไปต่างจังหวัดได้แล้ว ประเด็นเรื่องโควิด คุณอมรรัตน์บอกคุณขู่ถ้าไม่อยากจะถึงขั้นฆ่า ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ปกติผมโทรคุยกันธรรมดา เห็นคลิปที่เขาไลฟ์สดไหมที่บอกว่ามีทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย และมีคนขู่จะฆ่า ชาญ ผมเห็นช่วงเย็นๆจากที่เขาไลฟ์สดผมโทรไปหาเขาว่ารูปภาพต่างๆที่อยู่ใน Facebook เป็นบุคคลที่สามที่ไม่เกี่ยวข้อง ลบออกได้ไหมผมขอโทษผมขอรับผิดคนเดียวแต่พอมาเจอคลิปอีกที เขาบอกว่าผมขู่ฆ่าและโทรขู่ตลอดเวลาผมก็ตกใจ คุณโทรคุยกับคุณอมรรัตน์ว่าจะขึ้นไปหย่าตอนนั้นเขาบอกว่ายังไง ชาญ ถ้าจะหย่าเอามา2 ล้านผมก็บอกว่าถ้าเงินทองเยอะแยะขนาดนั้นผมไม่มีให้หรอก เขาทราบไหมว่าคุณเมย์ท้อง ชาญ ผมไม่ทราบผมไม่ได้บอกให้คุณอมรรัตน์ทราบ จะแก้ปัญหายังไงเขาบอกเอาเงินมาแล้วเอาคุณไปได้ ชาญ ผมรับผิดชอบทุกอย่างคนเดียวผมขอโทษคุณอมรรัตน์ขอโทษน้องเมย์ ร้องไห้ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมขอยอมรับผิดคนเดียวความไม่ชัดเจนเห็นแก่ตัวของผม ทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นผมยอมรับผิดคนเดียวขอโทษคุณอมรรัตน์และน้องเมย์ด้วย ร้องไห้ วางแผนกับคุณเมย์หลังจากนี้ยังไง เมย์ผมขอยอมรับผิดชอบทุกอย่างครับผมขอโทษ ร้องไห้ คุณเมย์มีข่าวเรื่องขู่นั่งยางฝ่ายโน้นบอกว่าถ้าเอาตัวคุณชาญกลับมา คุณเมย์บอกจะเผานั่งยาง พูดจริงไหม เมย์ไม่เคยพูดแค่ที่คุยกับเขามีแค่นั้นไม่เคยพูดว่าเผานั่งยางหรืออะไร เหมือนคุณแม่ฝ่ายชายบอกว่าคุณเมย์พูด เมย์ไม่เคยขู่ค่ะไม่เคยพูดแบบนั้น แล้วตอนแรกที่คุณชาญติดต่อไปถึงภรรยาคนแรกไม่ได้ ก็ติดต่อไปทางญาติ แล้วบอกว่าคุณกรีดข้อมือเลือดออกเยอะมาก เมย์เรื่องนั้นเกิดจากการที่เขาโพสต์รูปแต่งงาน หนูตกใจมากทำอะไรไม่ถูกช็อกมาก ร้องไห้ เมย์ก็เลยกรีด ตอนนั้นรู้แน่ชัดว่าเขาไม่ได้เลิกกับภรรยา แล้วไม่ถามคุณชาญเหรอ เมย์หนูถามค่ะเขาก็ได้แต่ขอโทษ ร้องไห้ คุณเมย์มั่นใจ 100% ว่าตอนแต่งกันเขาเลิกกับเมียแล้ว เมย์ 100% ค่ะเพราะหลังเราคบกันแล้วเขาย้ายมาอยู่กับหนู เขาไม่มีวี่แววว่าจะคุยกับคนก่อน หรือคนอื่นๆเลยโทรศัพท์เขาหนูสามารถตรวจเช็คได้ตลอดเวลา หนูรู้ทุกอย่างไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย ตอนแต่งงานไม่เห็นญาติฝ่ายชาย เม เขาแจ้งกับหนูว่าเป็นช่วงโควิด พ่อเขาป่วยเป็นพาร์กินสันเดินไม่ได้ แม่ก็ไม่สบายเลยมาไม่ได้ เขาคุยกับญาติผู้ใหญ่และให้เหตุผลค่ะ เรื่องทะเบียนสมรสล่ะ เม หนูบอกเขาเองว่าไม่อยากจดทะเบียน เพราะไม่อยากผูกมัดเขาและตัวเองค่ะ หลังเห็นไลฟ์ภรรยาคนแรกที่บอกว่าฝั่งคุณขู่จะฆ่าเขา เม ต้องบอกตรงๆหลังจากที่หนูทราบคือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหนูลาป่วยและนอนป่วยอยู่ที่นี่ตอน8 โมงมีพี่ที่บริษัททักมาให้กำลังใจ สู้ๆไม่ต้องคิดมากหนูก็สงสัยเลยเข้าไปดู ก็เลยทราบความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น หนูก็เหมือนทะเลาะกับเขานี่แหละค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คืออะไร ไหนบอกอย่าแล้วนี่คืออะไรก็รู้วันนั้นเหมือนกัน เสียงสั่นเครือ ฝ่ายโน้นบอกจะฟ้องเรียกค่าเสียหาย1 ล้านคุณเมย์500,000ผู้ชาย500,000เขาฟ้องได้ไหม ทนาย ฟ้องได้ครับเพราะโดยกฎหมายแสดงตนโดยเปิดเผยว่าคบกับสามีชาวบ้าน ต้องใช้คำนี้ตามกฎหมายก็ฟ้องได้ การพูดคุยว่าจะเลิกกันจะหย่ากันให้เป็นเรื่องเป็นราว ตามกฎหมายไม่ได้รับรู้ใช่ไหม ทนาย ไม่รับรู้คือต้องพูดว่าโดยทะเบียนสมรสถ้าเขายังมีทะเบียนสมรสอยู่ และฝ่ายผู้หญิงไปคบสามีคนอื่นยังไงก็ผิด ให้มีรูปถ่ายนั่งกินข้าวยังไงก็ผิด แต่กรณีมีเพศสัมพันธ์ในทางลับอันนั้นไม่เป็นต้นเหตุเรื่องชู้ แต่เป็นต้นเหตุในการฟ้องหย่า คนละประเด็น คุณเมย์บอกเขาไม่รู้ว่าผู้ชายยังไม่หย่า ความผิดจะลดลงไหม ทนาย ต้องพิสูจน์กันในศาลทุกอย่างอยู่ที่เจตนาผมขอพูดส่วนตัวนิดนึงตกใจมาก น้องเป็นน้องที่เรียนโทมาด้วยกัน เป็นคนใกล้ตัวและสนิทด้วยเราก็บอกว่าให้รับผิดเลย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องศีลธรรม เมย์ต้องออกมาขอโทษสังคม สังคมไม่เท่าไหร่เมย์ต้องขอโทษภรรยาหลวง จะรู้หรือไม่รู้ต้องขอโทษโชคดีเขาไม่มีลูกด้วยกัน ถ้ามีลูกมันเป็นบาปและหนักกว่านี้ มองว่าผู้ชายผิด ทนาย ไอ้คนนั้นมัน100%ผมพูดกับเขาแล้วว่าคุณนี่มันไม่ชัดเจนคลุมเครือเห็นแก่ตัว ผมจัดการคุณแน่นอนจะมาฟ้องอะไรทีหลังมาได้เลย คำว่าไม่รู้จริงๆจะมาเป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาลได้ไหม ทนาย ทางกฎหมายข้อต่อสู้ถ้าเรียกค่าทดแทนเกินจริงก็สู้ได้ หรืออายุความเรื่องการยินยอมกันก็ได้แต่มุมผม ผมมองว่าผิดศีลธรรมส่วนข้อกฎหมายให้ศาลตัดสินคือคุณไม่ต้องไปสู้หรอกคุณต้องรับทุกอย่าง คุณพูดอะไรไปก็ไม่มีทางถูกเราเตือนน้องทุกคนว่าผิดก็ต้องยอมรับผิดศีลธรรมมันก็คือผิด ยังไงฝั่งคุณเมย์ต้องจ่าย ทนาย ให้ศาลพิจารณา คุณเมย์อยากบอกอะไรไปถึงฝั่งโน้น เมย์ก่อนอื่นต้องขอโทษพี่อมรรัตน์ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น หนูเป็นต้นเหตุทำให้พี่เสียใจ เสียความรู้สึกเสียอะไรหลายๆ อย่างหนูขอโทษจากใจค่ะ ร้องไห้ รวมถึงเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ทุกคนที่ต้องโดนหางเลขกับเรื่องนี้ด้วย หนูไม่ได้มีเจตนา ร้องไห้ อย่าไปว่าเขาเลย ถ้าจะว่าอะไรก็ให้มาว่าหนูเอง ส่วนความรับผิดชอบต่อจากนี้ หนูขอรับผิดชอบลูกแต่เพียงผู้เดียว หนูจะดูแลลูกแต่เพียงผู้เดียวเพื่อให้จบเรื่องนี้ค่ะ ร้องไห้ แอดมินเห็นว่านะครับสังคมไทยในปัจจุบันนี้มีการไม่รักเดียวใจเดียว ระหว่างสามีภรรยากันเยอะขึ้นทุกวัน ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังจะนอกใจสามีหรือภรรยาของคุณ คุณจะไม่มีวันมีความสุขเลยในชีวิต เวรกรรมมีจริงนะครับ ไม่ต้องรอชาติหน้าดูชาตินี้แหละครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ